กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมสัมฤทธิ์ แทนทรัพย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชัยภูมิเขต 3พรรคภูมิใจไทย ท่านประธานครับผมขอหารือผ่านท่านประธานไปยังกระทรวงพาณิชย์ ขอให้เตรียมการป้องกันแก้ไข ปัญหาผลกระทบ จากการประกาศของกระทรวงพาณิชย์ในเรื่องราคารับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับ ท่านประธานครับเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมาไม่กี่วันท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ลงนาม ในประกาศกระทรวงพาณิชย์เรื่อง ราคารับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ภายในประเทศปี 2568/69 โดยมีสาระสำคัญกำหนดให้โรงงานอาหารสัตว์ในกรุงเทพมหานคร จะต้องรับซื้อ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ที่ความชื้นไม่เกิน 14.5% ในราคาไม่ต่ำกว่า 9 บาท 80 สตางค์ และได้กำหนดให้ ผู้ประกอบการพ่อค้าทั่วไป ในเขตจังหวัด เพชรบูรณ์กำแพงเพชรพิจิตรชัยภูมิและอุทัยธานี จะต้องรับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ความชื้น 30% จากเกษตรกร ไม่ต่ำกว่า 7 บาท 5 สตางค์ต่อกิโลกรัม หากผู้ใดฝ่าฝืนครับต้องโทษระหว่างจำคุกไม่เกิน7ปีหรือปรับไม่เกิน 140,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นการใช้ยาแรงครับครั้งแรกต้องชื่นชมรัฐบาลครับ แต่ท่านประธานครับผมขอ ตั้งข้อกังวลใจ2เรื่องครับ ที่จะส่งผลกระทบเรื่องแรก เมื่อต้นทุนอาหารสัตว์สูงขึ้นครับ เป็นไปได้ว่าโรงงานอาหารสัตว์อาจจะขอขึ้นราคาอาหารสัตว์ จากกรมการค้าภายใน แล้วก็เชื่อว่ากรมการค้าภายในไม่ให้ขึ้นครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าโรงงานอาหารสัตว์อาจจะปรับสูตรอาหารสัตว์เพื่อลดต้นทุน จะส่งผลต่อคุณภาพอาหารสัตว์ที่จะด้อยลงแล้วก็จะส่งผลต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ครับ และในเรื่องที่2ผมกังวลว่าอีกระยะเวลาไม่นานครับราคาไข่ไก่เนื้อไก่เนื้อหมูจะสูงขึ้นเพราะต้นทุนการผลิตของผู้เลี้ยงสูงขึ้น จะส่งผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรของจะส่งผลต่อคนไทยครับที่จะบริโภคภายในประเทศกับผมจึงขอให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เรียก ผู้ที่รับผลกระทบจากประกาศกระทรวงฉบับนี้ครับเข้ามาพูดคุยเจรจาแก้ปัญหาเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตครับเพื่อสร้างความสมดุลสร้างจุดร่วมให้เกิดความยั่งยืนในการแก้ปัญหานะครับเพื่อจะไม่เกิดกับผลกระทบกับพี่น้องเกษตรกรและก็ผลกระทบกับคนไทยที่จะต้องซื้อไข่ไก่ซื้อเนื้อไก่ซื้อเนื้อหมูสูงขึ้นครับขอขอบพระคุณครับ